มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิติใจ
เก ดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติ ต่างสุขสำราญ
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
บัณฑิตกล่าวขาน ว่าเป็นสิ่งดี วันนี้
ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี
จากเจ้าชายสุขหล่นฟ้า
ชีวิตเรา
ทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
จะได้เปรมปรี
ทิ้งอบายแห่งไหลหลง
ความสุขโชคดี จะเป็นของเรา
บำเพ็ญทุกรากิริยา
ความสุขโชคดี
แข็งกายจนหิวโหยร่องรอยสุดโทรมเวท
จะเป็นของเรา ธรรมจารี
นา
สุขังเสติ
แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสว่าง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหเว รักขติ ธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละ ย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโน สุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้ก็เป็นวันสิ้นเดือนมกราคมแล้ว สิ้นเดือนก็อย่าสิ้นใจ ถึงจะสิ้นเดือนเราก็ต้องเดินหน้าต่อสู้กับชีวิตต่อไป ลมหายใจยังมีอยู่ ต้องมีกำลังใจ ในการต่อสู้ชีวิตจะอยู่ในวัยไหนก็แล้วแต่ จะเป็นเด็ก เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนเฒ่าคนแก่ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ต้องต่อสู้ต่อไปด้วย ธรรมะ ด้วยมีสติ ด้วยมีธรรมะประจำจิตประจำใจ ชีวิตเราจะได้ปลอดภัย ชีวิตเราจะได้มีความสงบสุข วันเวลาผ่านไปนี่มันไม่ได้ผ่านไปเปล่า มันลากชีวิตของเราไปไปด้วย ไม่ใช่ลากธรรมดา ลาก เขาเรียกว่าลากอย่างทุลู่ถูกังไปเลยนะ บางชีวิตก็ลำบากลำบนเดือดร้อนนะชีวิต ถูกเวลามันลากไป บางชีวิตก็สุขสบาย แต่สุขสบายขนาดไหนก็มีความทุกข์ มีความทุกข์เจือปนอยู่ เพราะว่าโดยธรรมชาติทั่วๆไปแล้ว ไม่มีชีวิตอะไรที่มีความสุขโดยตลอด ไม่มีชีวิตอะไรที่มีความทุกข์โดยตลอด ยกเว้นเสียแต่ พระอรหันต์เจ้านะผู้มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบแล้ว เรียกว่าเป็น the perfect one นะเป็นบุคคลที่สมบูรณ์แบบ ทางด้านจิตใจนะร่างกายของท่านอาจจะ ทุกข์ไปตามสภาพ คือความเปลี่ยนแปลง ของชีวิตของคนเรานี่ท่านทั้งหลาย หลวงตาก็เคยพูดอยู่บ่อยๆนะเพื่อให้เราทั้งหลายได้ ได้จดจำได้ทบทวนเพื่อจะได้ไม่ลืมว่าชีวิตเรามีการเปลี่ยนแปลง ทุกลมหายใจเข้าหายใจออก ผู้ใหญ่เราก็เปลี่ยนแปลงลง เด็กๆก็เปลี่ยนแปลงขึ้นนะเขาก็อายุเพิ่มมากขึ้นเจริญเติบโตขึ้นโดยลำดับ ผู้ใหญ่เรานี่ก็เสื่อมโทรมลงไปเรื่อยๆเสื่อมโทรมลงไป เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลง ที่สุดของความเปลี่ยนแปลงก็คือต้องแตกสลาย กลับคืนไปสู่ธรรมชาติ เหมือนกับ เหมือนกับฟืนไม้ฟืนที่เรามาก่อไฟ เมื่อก่อไฟขึ้นแล้วมันก็โชติช่วงชัชวาลแสงส่องแสงสว่าง จะหุงจะต้มอะไรก็สะดวก พอไฟมันไหม้ไปมันไหม้ไปเรื่อยๆ มันก็ค่อยๆค่อยๆ อ่าค่อยๆดับลงดับลงดับลงเหลือแต่ถ่าน อ่าถ่านบางทีก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้บางทีก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ อ่าแล้วก็กลายเป็นขี้เถ้านะขี้เถ้าก็ เอาไปใส่ต้นไม้ผสมกับดินใส่ต้นไม้เป็นปุ๋ยเป็นอะไรไป คนเราก็เช่นเดียวกันก็ต้องแตกสลายไปเนี่ยเรียกว่าที่สุดของความเปลี่ยนแปลง คือความตายต้องลาจากโลกนี้ไปลาทุกสิ่งทุกอย่าง สมบัติพัสถาน ญาติพี่น้องเราจะ รักหรือไม่รักก็แล้วแต่ก็ต้องลาจากโลกนี้ไป ไปสู่ที่อื่นไปหาบ้าน หลังงามๆใหญ่โตอยู่ต่อไป จะได้บ้านหลังงามหรือไม่งามก็แล้วแต่ชีวิตในปัจจุบันของเรา อันนี้ก็คือชีวิตของมนุษย์เราที่มีการเปลี่ยนแปลงแต่บางคนก็ก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะ อ่าคือเปลี่ยนแปลง ช้าๆแต่ก็เปลี่ยนแปลงไป บางคนอาจจะบอกอาจจะมีคนบอกว่าดูไม่ค่อยแก่เลยนะนะจริงๆมันก็แก่แก่ลงทุกวันทุกวันเสื่อมลงทุกวันทุกวันนั่นแหละ ต่างแต่ว่าแต่ละคนสรีระร่างกายนี่แตกต่างกัน บางคนเครื่องปรุงแต่งเขาดีนะเรียกว่า ได้ ได้พืชพันธุ์มาดีนะพ่อแม่ปู่ย่าตายายนี่ สุขภาพแข็งแรงรักษาสุขภาพดี ถ้าเป็นรถก็เป็นรถยุโรป แข็งแรงไม่เหมือนรถญี่ปุ่นไม่เหมือนรถเกาหลีไม่เหมือนรถจีนไม่เหมือนรถมาเลนะ อันนี้คุณภาพเหล็กจะไม่ค่อยดี นะก็จะ เสื่อมโทรม เสื่อมโทรมผุพังง่ายร่างกายของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าพ่อแม่สุขภาพดี ลูกเต้าเหล่าหลานก็สุขภาพดีไปด้วย นะเพราะว่าได้ได้รับ ได้รับ พืชพันธุ์มาดี แต่บางคนก็โรคภัยไข้เจ็บเยอะเหลือเกินเกิดมานี่มีโรคภัยไข้เจ็บเต็มเลยเอาโรคมาด้วย นะเพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะมีคู่เคียงเรียงหมอนมาอยู่ด้วยกันนี่ เราต้องพิจารณาดูดีเสียก่อนว่าเออ คนคนนี้ที่จะมาเป็นภรรยาเราที่จะมาเป็นสามีเรานี่ ครอบครัวของเขามีโรคอะไร ประจำหรือเปล่ามีโรคเบาหวานโรคความดันโรคลมชักโรคติดต่ออะไรหรือเปล่าต้องสืบสาวเราเรื่องดีๆนะ คนแต่ก่อนเนี่ยเขาจะสืบสาวเราเรื่องดีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเรา เรียกว่าดูกำพืชกำพันธุ์ดีๆว่า เป็นยังไงนะมีโรคประจำตัวหรือเปล่าไม่ใช่ดูแต่รูปร่างหน้าตาเหมือนในปัจจุบัน รูปเพราะว่าคนในปัจจุบันนี่ชอบพอกันก็ดูรูปร่างหน้าตาแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันเลยพ่อแม่ ไม่ได้มีส่วนที่จะเกี่ยวข้องไปคัดเลือกให้ ก็เลยมีปัญหาตามมาหลายสิ่งหลายอย่าง นะสู้คนโบราณเราไม่ได้ที่มีความรอบคอบมากกว่าคนในปัจจุบัน นะถ้าเราไม่เลือกสรรให้ดีไม่เลือกไม่เลือกพันธุ์ดีพูดง่ายๆไม่เลือกพันธุ์ดี มาอยู่ด้วยกันก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บนะต้องรักษากันดูแลกันแล้วก็ ไม่ยั่งยืนแล้วก็แตกกันไปก็มีตายจากกันไปในเวลาอันไม่สมควรก็มีอย่างนี้ก็มีเยอะแยะเลยในสังคมของเรา อันนี้ความเปลี่ยนแปลงของของบุคคล ของคนเราของสัตว์ต่างๆก็เหมือนกันของธรรมชาติก็เช่นเดียวกันเห็นไหมอย่างทุกวันนี้ ธรรมชาติมันก็เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน อ่าเดี๋ยวเย็นอยู่ตลอดถ้าใครปรับตัวไม่ทันก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแต่ว่าประเทศของเรานี่ก็ยังโชคดีหนาวก็ไม่หนาวเกินไป ร้อนก็ไม่ร้อนเกินไปนะและก็เวลาฝนตกน้ำท่วมน้ำแล้ง ก็ไม่แล้งจนเกินไป ก็ไม่ท่วมจนเกินไปนี่ก็ยังยังพอที่จะ ผ่อนผัน ผ่อนผันไปได้ผ่อนหนักเป็นเบาอยู่ได้ไม่เหมือนประเทศต่างๆทั่วโลก ประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศจีนอย่างนี้เขามีทั้งหนาวทั้งร้อนบางทีหิมะตก ทับท่วมทับรถก็มีรถวิ่งไปนี่หิมะตกไปไม่ทันก็ต้องต้องจอดรถไปไม่ได้เลยรถต้องรีบวิ่งออกออกไม่ทันก็ถูกหิมะท่วมตายก็มีประเทศญี่ปุ่นหนาว นะประเทศอินเดียทั้งหนาวทั้งร้อน นะทั้งหนาวทั้งร้อนเลยหนาว หนาวก็หนาวนะคนนอนตาม ถนนหนทางน่าสงสารนะประเทศอินเดียหลวงตาเคยเคยไป เวลาร้อนนี่ร้อน ห้าสิบหกสิบองศาคิดดูนะ ประเทศอินเดียเนี่ยเขาต้อง ต้องปลูกปลูกฟักไว้บนหลังคาเรือน เพื่อที่จะปลูกฟักปลูกแตงเนี่ยไว้บนหลังคาเรือนเพื่อที่จะบรรเทาความร้อน เนี่ยเห็นไหมว่าประเทศ ต่างๆมันก็มีความเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศต่างๆเกิดขึ้นมากมายเยอะแยะโรคภัยไข้เจ็บด้วย โดยเฉพาะ คนนิสัยใจคอคนก็เหมือนกันก็เปลี่ยนแปลงหมุนเวียนกับเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่องการอยู่การกิน อย่างในปัจจุบันนี่ในปัจจุบันจริงๆการดูแลสุขภาพของคนเราก็ก็จะดีขึ้นกว่าแต่เก่าแต่แต่ก่อนอยู่นะแต่เก่าแต่ก่อน การอยู่การกินของคนเราก็กินสุกๆดิบๆนะอย่างแถวภาคอีสานเวลากินปลาร้าก็ปลาร้าดิบๆนะแต่ก่อนนี่คนภาคอีสานเราเป็นโรคภัยไข้เจ็บเยอะโรคเกี่ยวกับโรคตับนะโรคตับโรคกระเพาะโรค มะเร็งอะไรต่างๆเยอะแยะเลย ต่อมาสาธารณสุขมีการพัฒนามีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นสุขภาพคนก็ดีขึ้น คนเจ็บไข้ได้ป่วยน้อยลงนะ อายุอายุก็เรียกว่า มั่นคงแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงอายุยืนขึ้นแต่มาระยะหลังๆนี่ระยะหลังๆยิ่งเร็วๆนี้นี่มีการ มีการกินของดิบๆเนี่ยออกทางออกทางโซเชียลต่างๆกินเนื้อสดๆดิบๆอย่างนี้เนี่ย ยกตัวอย่างเช่นกินเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้ออะไรต่างๆล่ะมากินของดิบอีกแล้วเรียกว่ากลับคืนสู่ธรรมชาติอีกเหมือนกับคนสมัยก่อน คนสมัยก่อนนี่ฟันเขาจะแข็งแรงเพราะว่ากินดิบๆ กินดิบๆสมัยก่อนโน้นนะยุคตั้งแต่สมัย ดึกดำบรรพ์นะยิ่งยิ่งแข็งแรงคนสมัยก่อนล่าสัตว์มาก็กินเลยนั่นนะ อ่ากินคนโบราณก็เหมือนกันคนอย่างรุ่น อ่ารุ่นปู่ย่าตายายของเรานี่เวลาฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าหมูเนี่ยก็กินเลยนะ กินเลยนะภาคอีสานในปัจจุบันก็กินกับที่เลยเอา อ่าน้ำจิ้มหรือว่า น้ำพริกมาจิ้มกินหั่นแล้วก็กินไปด้วยจิ้มไปด้วยเนี่ย คนปัจจุบันก็เริ่มมากินแล้วมากิน มากินด้วยอีกแล้วนี่ นั่นแหละเรียกว่าเราสร้างค่านิยมในทางที่ผิดๆขึ้นมาอีกทีหนึ่ง จะทำให้สุขภาพเราเสื่อมโทรม จะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมา อย่างโรคโควิดนะโรคโควิดตอนแรกๆที่เขา ที่เขา พูดกันมีข่าวคราวออกมาว่ามันก็เกิดมาจากคนไปกินค้างคาวนะกินค้างคาวกินงู กินไม่ใช่กินธรรมดากินดิบๆเนี่ยกินดิบๆแล้วก็เกิดเป็นโรคติดต่อกันขึ้นมาเนี่ย คนเรามันก็แปลกทุกวันนี้นะ เรียกว่า วัตถุมันเจริญมันเจริญ เทคโนโลยีก้าวหน้าแต่ว่าจิตใจของคนเรานี่ ต่ำลงเสื่อมลงเรียกว่าใจมันห่างเหินจากธรรมะ เมื่อใจห่างเหินจากธรรมะไม่มีธรรมะประคับประคองจิตใจนี่ เราก็ไม่แตกต่างอะไรจากสัตว์เดรัจฉานต่างๆ คือโดยปกติคนเราเนี่ยจะมีสิ่งที่เหมือนกันกับสัตว์เดรัจฉานอยู่เหมือนกับคำสุภาษิตที่ท่านกล่าวไว้ว่าอาหารนิทราพยมัยทุนันจะสามานยเมตามปสุพินรานาม นะธัมเมนะอธิโกวิเสโสธัมโมวินาปสุพิสมานานะ แปลความว่า คนกับสัตว์นี่จะเหมือนกันอยู่สี่อย่าง คือการอยู่การกินนะการกินอาหารหิวก็กินอาหาร อาจจะแตกต่างกันอยู่ที่ว่าคนก็กิน คนก็กินสุกบ้างดิบบ้างแต่ว่าสัตว์มันกินดิบๆเลยไม่สนใจว่าสุกหรือดิบมันไม่ได้สนใจแต่สัตว์บางชนิดมันมันก็กินสุกเหมือนกัน นะเรื่องกินอาหารหิวก็กินอาหาร การหลับการนอนการพักผ่อนง่วงมาก็หลับก็นอนไม่ไม่ต่างต่างคนกับสัตว์เนี่ย อ่า เวลามีความกลัวประการที่สามมีความกลัวก็หาที่หลบที่หลีกที่ลี้สัตว์มันก็หา หารังหาที่อยู่ของมันเวลากลัวมันก็วิ่งเข้าสู่ ที่หลบภัยคนเราก็เหมือนกันเวลากลัวมาก็เข้าบ้านเข้าช่องเข้าที่หลบภัยเหมือนกัน นะและก็ประการที่สี่ที่เหมือนกันก็คือการสืบพันธุ์สัตว์ต่างๆมันก็สืบพันธุ์ สืบพันธุ์เหมือนกันนะเป็นฤดู ฤดูกาลหมาแมวเนี่ยก็เป็นฤดูฤดูของมันสัตว์ต่างๆเป็นฤดู คนเราก็ขยายพันธุ์สืบพันธุ์แต่ว่าคนเราไม่มีฤดูกาลคนเราเนี่ยตลอดตลอดกาลเลยนะ แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้คนเราเนี่ยแตกต่างจากสัตว์คืออะไร ธัมเมนะวินาธัมเมนะวินาปสุภิสมานาปสุภิสมานา ถ้าคนเราเนี่ยเว้นจากธรรมะแล้วเนี่ยเราก็จะเหมือนกับสัตว์เดรัจฉานทันทีเลยเพราะฉะนั้น ธรรมะคุณธรรมนี่แหละจะทำให้คนเรา แตกต่างจากสัตว์เดรัจฉานทำให้ที่เขาบอกว่า เราเป็นมนุษย์ผู้มีจิตใจสูงนะมีจิตใจสูงก็เพราะมีมีธรรมนี่แหละ มีธรรมเป็นเครื่องประคับประคองจิตใจ จิตใจเราจึงสูงขึ้นเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายการอยู่การกินการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราถ้าจะเปลี่ยนแปลงไปก็ขอให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีที่งาม ยึดหลักศีลหลักธรรมไว้ชีวิตเราจะได้ไม่ตกต่ำอย่าไปตามกระแสนะอย่าไปตามกระแสต้องรู้จักทวนกระแสเสียบ้าง ปลาที่มันรอดชีวิตนี่คือปลาที่มันทวนกระแสน้ำ ถ้าปลาที่มันไปตามกระแสน้ำนี่ มันก็จะเข้าสู่ตาข่ายนะเป็นอาหารของชาวประมงไปของชาวบ้านชาวเมืองไป เพราะฉะนั้นมีข่าวมีคราวอะไรเกิดขึ้นในโซเชียลสังคม เราก็อย่าไปเห่อไปตามเขา เขาจะกินก็กินไปเถอะนั่นคนนั้นเรียกว่าคนนั้นเขาไม่มีสติขาดสติขาดความยับยั้งชั่งใจชีวิตของเขาก็จะถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างอย่างปัจจุบันทันด่วนทันทีเลยเรียกว่านิรัตถังวกริงขลังก็จะเหมือนกับท่อนไม้และท่อนฟืนโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็เจ็บปวดทรมานด้วยคนที่กินดิบๆสุกๆสุกๆดิบๆหรือกินดิบตลอดนี่กินไม่ได้ระมัดระวัง พระพุทธเจ้ายังสอนไว้ว่าปฏิสังขโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เราจะรับประทานอาหารอย่างมีสติพิจารณาแล้วค่อยพิจารณาแล้วค่อยรับประทานอาหารสุขภาพเราก็จะดีความผาสุกต่างๆก็จะมี สุดท้ายก็ขอฝากคำสอนของหลวงปู่ติสนัทฮันท่านบอกว่า ลมหายใจเข้าลมหายใจออกลมหายใจเข้าลมหายใจออก พระพุทธเจ้าคือสติของฉัน ส่องแสงสว่างส่องสว่างนำทางทั้งใกล้ทั้งไกล หายใจอย่างมีสติ จะปลอดภัย หายใจอย่างมีสติจะปลอดภัยเวลาเราหายใจเข้า หายใจออกให้มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดถ้าเรามีสติพระพุทธเจ้าก็จะอยู่กับเรา พระพุทธเจ้า ท่านไม่ได้ปรินิพพานไปแต่ท่านมาอยู่กับเราในจิตในใจของเรา จงปลุก ธาตุแห่งพุทธะที่มีอยู่ในจิตในใจของเราให้เกิดขึ้นด้วยการหายใจเข้าอย่างมีสติหายใจออกอย่างมีสติ เราก็จะปลอดภัยตลอดกาลธรรมสวัสดีเจริญพร